ส่วนตัวเนี่ยผมดูมานานแล้วผมว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีอะไรที่จับผิดได้วะวันเนี้ยมันยังจับผิดไม่ได้จนวันเนี้ยมันก็สุดท้ายแหละ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็คิดมาตลอดว่ามันต้องมีอะไรมันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์หนึ่งคนเนี่ย จะออกตะเวนไปช่วยคนนู้นคนนี้มีพละกำลังออกไปต่อสู้เรื่องนี้โดยตลอดโดยไม่มีผลประโยชน์เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ และผมไม่เชื่อโดยสุจริตใจว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนและผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ใช่ไหมครับและสุดท้ายเป็นไงเรื่องแดงออกมา เรื่องแดงออกมา ขอบริจาคแปะลิงก์บริจาคมากมายเลยแต่ไม่ได้ขออนุญาตผิดกฎหมาย2ความมหัศจรรย์คือถ้าผมจะตั้งมูลนิธิ ผมต้องเป็นประธานเอง นะ เอาคนอื่นเป็นประธานผิดกฎหมายไหมไม่ผิดครับแต่ อะไรที่มันแฝงอะไรที่มันอยู่ลับหลังอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังเราไม่รู้ และที่สำคัญ แม่งถ้ามูลนิธินี้ล้ม ก็ยก ทรัพย์สินของมูลนิธินี้ให้กับมูลนิธิธรรมนัส <laughs> มันแปลกไหม ประเทศไทยมันมีอะไรแปลกมากมายเลยนะแต่ว่าแปลกในสภาพที่สังคมจับได้ครับแต่เอาผิดไม่ค่อยได้ เพราะนั้นปลาซิวปลาสร้อยคนหน้างานคนทำงานตรงนี้ก็ต้องติดคุกติดตารางไป แต่หัวโจกอ่ะไม่ติดคุกหรอกสาวไม่ถึง เป็นอย่างนี้มาตลอดครับ เพราะนั้นพี่น้องครับการจะบริจาคให้ใครเนี่ย โอเคเราดูโปรไฟล์เหมือนอ่ะ ไปบริจาควัดไร่ขิงเป็นไง <coughs> พลาด ไปบริจาควัดพระบาทน้ำพุเป็นไงพลาด ไปบริจาคให้พระอะไรที่ถูกจับสึกที่นครสวรรค์เป็นไงพลาด มีลูกมีเมียมีอะไรกันและไอ้มูลนิธิอย่างเงี้ยแม่งเรื่องศีลธรรมเรื่องจริยวัตรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหลักศาสนาพุทธ เรียนรู้มาแค่ไหนก็ไม่รู้แล้วมารับเงินก้อนโตๆรับบริจาคมาได้ตั้ง200กว่าล้าน ใช้ไป100กว่าล้านเหลือ90กว่าล้าน เป็นไงครับแล้วก็เดี๋ยวก็ถ้าเรื่องไม่แดงเดี๋ยวก็ สร้างภาพไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนี้ตลอดช่วยตรงนั้นช่วงนี้คนก็เห็นโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ใครเดือดร้อนไปปุ๊บแต่พอแฉเบื้องหลังมาแล้วโอละพ่อโอละหวาโอละล้า วันนี้ผมเลยบอกว่าผมอยู่ทีมคุณไอซ์ครับ และไอ้พวกปากดีนะหาว่าคุณไอซ์อย่างงู้นอย่างงี้นะทำไมต้องตรวจสอบอย่างงู้นเอ้า เขาตรวจสอบให้ไม่ดีเหรอ มึงจะโง่ดักดานให้เขาหลอกอยู่ตลอดเหรอ มึงจะโง่ดักดานให้เขา รับบริจาคไปเรื่อยๆเหรอเขาตรวจสอบให้ดีมึงใช้ดุลยพินิจเอาว่าการตรวจสอบความถูกความผิดมันดีไหม ถ้ามึงเป็นคนที่อยู่ในโลกที่มันสมบูรณ์แล้วมีจิตใจดีเนี่ยและมีจิตใจที่เป็นกลางการที่คุณไอซ์ตรวจสอบอ่ะ มันไม่ดีเหรอวะการถูกตรวจสอบไม่ดีเหรอ นี่มึงกลับมาตำหนิคนที่เขาตรวจสอบ พวกมึงบ้ากันแล้วไง เลิกบ้าเลิก ไร้สาระเลิกโง่กันสักที มึงจำคดีลุงพลได้ไหมเป็นไงบริจาคไปลุงพลร่ำรวยมีเงินมีทอง